ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับช่อง KhnMeuxng TOY นะวันนี้ก็ได้ชุดของ แฮปปี้มีล นะครับอันนี้เป็นชุด Tom and Jerry นะครับในชุดที่ 2 นะครับผมนี่ ในกล่องก็ แกะออกมาครับ นี่ครับผมก็จะมี Tom and Jerry ด้านในอันนี้จะเป็น ชุดนำ เดี๋ยวเรามาแกะดู เซตนี้กันดีกว่านะครับว่ามันให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ให้เป็นทอมนะผมเหมือน เล่นในสระน้ำนะอันนี้ก็จะทำเหมือน detail เหมือนเป็นฟองน้ำนั่นแหละครับ นี่ก็สามารถที่จะขยับได้นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับผมมันจะมีเป็น เหรียญนะครับผมเนี่ยให้เอามาวางไว้บนนี้ครับ ไว้แบบนี้ นี่ครับผม ถัดมาก็นี่ครับจะเป็นเหมือนเป้านะครับถ้าใครได้ดูเนี่ยหน้า2ครับมันจะมีเป็น เป้าเป็นเหมือนแบบเป็ดนะครับผม นี่ จะมีเป็ด3ตัวนะครับก็แกะออกมาเลยครับ มี ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับเป็ด นี่ครับพอเราแกะเป็ดมาทั้งหมด3ตัวนะครับมันจะมีรอยให้พับนะครับผม เราก็พับตามรอยเลยครับผมงอแบบนี้ครับนี่แล้วก็ งอขึ้นไปแบบนี้อีกรอบหนึ่งครับ มันก็จะได้ใน ลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่ครับพอเรา วางแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับนี่ครับเป็นเป็ดแบบนี้นะแล้วก็ทำเหมือนกันนะครับอีก2ตัวครับ แล้วก็นำมา วางแบบนี้เลยครับ นี่ ครับตัวที่3ครับ นี่พอเราวางแล้วก็จะได้ แบบนี้นะวิธีการเล่นก็ นี่ครับมันจะมีเหรียญวางอยู่ ตรงทอมนะผมเป็นเหรียญของเจอรี่นะครับแล้วก็ งัดขึ้นไปเลยครับ เนี่ยพอเรางัดเหรียญก็จะตกมาแบบนี้ครับ กลิ้งไปโดน ตัว โมเดลเล็กๆครับที่เป็นเป็ดเนี่ยครับ แบบนี้ รอบที่2ไม่โดนครับผม รอบที่3นี่ครับพอโดนแล้วตัวเป็ดก็จะล้มไปแบบนี้ครับ นี่ ก็วิธีการเล่นก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับ เหมือนกับ ชุดแรกนะครับที่เป็นโบลิ่งนะครับผม ก็ลักษณะการเล่นจะคล้ายๆกันนะครับ วางแบบนี้ก็ไหลลงไปเลยครับ นี่ ก็สำหรับเซตนี้ก็ชุดนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ราคาชุดนี้ก็ราคาเท่ากันครับผม109 บาทนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยใครจะเลือกเป็นเบอร์เกอร์เป็นไก่ก็ แล้วแต่นะผมใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นมานะครับ แล้วก็จะได้เป็นแก้วน้ำขนาดเล็กนะครับ น่าจะ 6 ออนซ์มาครับผม น่าจะ 6 ออนซ์ 1แก้วนะครับ เซตนี้ก็ได้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับชุดนี้ก็ รีวิวให้ดูนะครับผม ใครจำโบลิ่งเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นลูก โบลิ่งในชุดแรกนะครับ อันนี้ ก็ไป รับชมในคลิปแรกนะครับผมที่รีวิวไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่2นะครับ ในชุดที่2ของเซต Tom and Jerry นะครับผม โอเคก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็มาถามได้นะครับผม ส่วนใครที่ กำลังมองหาอยู่ก็ไปจับไปจองได้นะครับผม เพราะว่าถ้าไปช้าของอาจจะหมดนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ไปเลยครับเจอกันครับ สวัสดีครับ